สวัสดีครับ ตอนนี้ทุกคนกำลังอยู่ในช่อง SPOILBOY studio แล้ววันนี้ผมจะมาสปอยหนังเรื่อง 100 Tears โดยหนังเรื่องนี้ออกฉายเมื่อปี 2007 นะครับ ถ้าเพื่อนๆคิดว่าตัวตลก Art the Clown ในเรื่อง Terrifier โหดแล้ว รอดู Teardrop Killer ในเรื่องนี้ก่อนนะครับ เพื่อนๆอาจจะเปลี่ยนใจ ผมบอกเลยว่าโหดสูสีไม่แพ้กันแน่นอน สำหรับใครที่หลงเข้ามาและยังไม่อยากโดนสปอย ก็สามารถปิดคลิปนี้และไปหาหนังเต็มดูก่อนได้เลยนะครับ ก่อนจะไปรับชมการสปอย เพื่อนๆอย่าลืมกระทืบไลค์และซัดปุ่ม Subscribe ผมด้วยนะ และถ้าหากพร้อมกันแล้วก็อย่าลืมกดถังป๊อปคอร์นให้แน่นนะตามรับชมการสปอยกันได้เลย คำเตือน เนื้อหาในคลิปนี้เป็นการสปอยหนังและอุดมไปด้วยคำหยาบสำหรับคนที่ฟังและระคายหูและยังไม่เคยดูหนังเต็มมาก่อน ก็สามารถปิดคลิปตั้งแต่ตรงนี้ได้เลยนะครับ และขอเน้นย้ำสำหรับน้องๆหนูๆที่อายุยังไม่ถึง 18 ปี ไม่ควรนำคำพูดในคลิปไปเป็นแบบอย่าง ดูเพื่อความบันเทิง ห้ามทำตามเป็นอันขาด และควรมีผู้ใหญ่คอยให้คำแนะนำ หนังเริ่มขึ้นในห้องห้องหนึ่ง ซึ่งมันเต็มไปด้วยตุ๊กตาและของเล่น ชายคนหนึ่งก็กำลังแต่งหน้าด้วยแป้งสีขาว จากนั้นเขาก็แต้มสีบนหน้าให้กลายเป็นตัวตลก บนเตียงของเขามีเด็กสาวผมทองคนหนึ่งถูกมัดเอาไว้ เธอดิ้นรนจนแก้มัดได้ และพยายามดึงเทปที่ปากออก จากนั้นเธอก็มองหาโทรศัพท์เพื่อโทรแจ้งตำรวจ ในขณะที่เธอโทรหาตำรวจอยู่ ชายคนนั้นก็เดินเข้ามา เสียงปืนก็ดังขึ้น เด็กสาวกรีดร้องออกมา เมื่อเธอเห็นว่าชายคนนั้นยิงตัวเองต่อหน้าเธอ เจนนิเฟอร์ สตีเวนสัน นักข่าวสาวสุดเซ็กซี่กับมาร์คเว็บคู่หูของเธอ ทั้งสองกำลังปรึกษากันเกี่ยวกับประเด็นข่าวที่จะช่วยจุดชนวนให้พวกเธอดัง สองคนก็เถียงกันระหว่างเรื่องของไททานิกกับฆาตกรต่อเนื่องที่ยังลอยนวลอยู่ มาร์คดูจะโฟกัสไปที่เรือไททานิกทั้งฉากเรือล่มและฉากเซ็กที่เร่าร้อน แต่เจนนิเฟอร์กลับต้องการข่าวที่ร้ายแรงกว่านั้น ซึ่งในสายตาเธอ มันคงไม่มีอะไรร้อนแรงไปกว่าการขุดคุยเรื่องราวของฆาตกรต่อเนื่องที่ยังลอยนวลอยู่ ในบรรดาเคสเหล่านี้ฆาตกรที่เจนนิเฟอร์สนใจมากที่สุด ก็คือฆาตกรหยาดน้ำตา หรือ Teardrop Killer เจนนิเฟอร์ไปที่บ้านของมาร์คเพื่อค้นหาข้อมูลของฆาตกรตัวนี้ อีกด้านหนึ่ง Teardrop Killer ก็แต่งตัวออกมาในคราบตัวตลก มันขับรถไปจอดที่โรงพยาบาลท้องถิ่นแห่งหนึ่ง เราจะเห็นว่ามันมีอาวุธติดตัว เป็นมีดขนาดใหญ่และเดินเข้าไปในโรงพยาบาล ชายคนหนึ่งที่กำลังซ่อมท่อน้ำอยู่ เขาก็ลุกขึ้นและเดินไปที่กระเป๋าเครื่องมือ แต่เหมือนว่าที่หางตาของเขาจะเห็นอะไรบางอย่าง แต่เมื่อมองไปกลับไม่พบอะไร เขาจึงเดินกลับไปซ่อมท่อน้ำต่อ เมื่อเขาเงยหน้าขึ้นอีกครั้ง เขาก็พบกับชายคนหนึ่งในชุดตัวตลก และชุดของมันก็เปื้อนไปด้วยเลือด ในมือของมันมีมีดอิโต้ขนาดใหญ่ พอเห็นแบบนั้นเขาก็รู้ทันทีเลยว่าอันตรายได้มาถึงตัวแล้ว แต่มันก็สายเกินไป Teardrop ก็ฟันเขาที่หน้าของเขาจนเละไปหวานเป็นคนแรก เจนนิเฟอร์หลังจากที่เธอหาข้อมูลเสร็จ มันก็ทำให้เธอได้รู้จักกับ Teardrop Killer มากขึ้น มันคือฆาตกรที่ขึ้นชื่อเรื่องความโหดร้ายและบ้าระห่ำเป็นอย่างมาก มันกล้าที่จะลงมือฆ่าเหยื่อของมัน แม้ว่าจะอยู่ในสถานที่ที่คนพลุกพล่านอย่างเทศกาล แถมยังมีอยู่หลายครั้งที่มันจัดการเหยื่อทีละหลาย ๆ คน ซึ่งฟังดูเป็นอะไรที่บ้ามากๆ โดยหลังจากที่ลงมือเสร็จ มันจะทำการวาดรูปหยาดน้ำตาทิ้งเอาไว้บนฝาผนังหรือกำแพง สิ่งนี้ทำให้มันถูกเรียกว่า Teardrop Killer มาร์คก็ฟังข้อมูลพร้อมกับเล่นเกมไปด้วย ปัจจุบัน Teardrop Killer มันได้ฆ่าคนไปกว่า 168 คน ในระยะเวลายาวนานถึง 20 ปีเต็ม แต่ถึงอย่างนั้นกลับไม่มีวี่แววที่ตำรวจจะจับตัวมันได้ เท่านั้นยังไม่พอ Teardrop Killer ยังคงลงมือสังหารเหยื่อต่อไป ไม่มีความเกรงกลัวต่อกฎหมายเลยแม้แต่น้อย ตัดภาพมาที่โรงพยาบาล ชายคนหนึ่งกำลังนั่งดูหนังสยองขวัญอยู่ เขาก็ไม่รู้เลยว่าสิ่งที่อยู่ในหนังกำลังจะเกิดขึ้นกับเขา Teardrop ก็ได้ฟันลงที่หน้าของเขาจนแยกไปสองซีกโดยไม่ทันตั้งตัว ฆาตกรตัวตลกมันยังคงไม่หยุดยั้งและหาเหยื่อรายต่อไปของมัน จากนั้นมันก็เดินเข้าไปในห้องครัว พ่อครัวที่เห็นก็นึกว่าเป็นงานแฟนซีจึงพูดแซว แต่เมื่อมันเดินเข้ามาใกล้พร้อมกับมีดขนาดใหญ่ เขาก็รู้ทันทีเลยว่านี่ไม่ใช่เรื่องปกติ พ่อครัวก็คว้าของที่อยู่ใกล้โยนใส่มัน ซึ่งพอมีดหล่นลงพื้น พ่อครัวก็เข้าไปท้ามวยกับฆาตกรอย่างไม่เกรงกลัว ทั้งสองแลกหมัดกันอยู่สักพัก แต่แล้วก็เป็นพ่อครัวที่พลาดท่า ในจังหวะที่เขากำลังหนี แต่ก็ถูกฆาตกรลากตัวกลับมานอนบนโต๊ะ มันใช้มีดปังตอสับคอของเขาจนกระเด็น และเลือดก็กระเซ็นไปเต็มพื้น ด้านนอกชายผิวสีก็กำลังคุยกับสองสาวอยู่ แต่เมื่อเขาได้ยินเสียงดังที่เกิดขึ้นภายในห้องครัว ชายผิวสีก็เดินเข้าไปดูนะครับว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ทันทีที่เห็น Teardrop Killer เขาก็สัมผัสได้ทันทีเลยว่าหายนะเกิดขึ้นแล้ว ชายผิวสีพยายามวิ่งออกจากห้องครัว แต่ก็ไปได้ไม่ไกล Teardrop Killer ก็ใช้มีดของมันสังหารชายคนนั้น ไปหวานอีกหนึ่ง การฆ่าของฆาตกรตัวตลกก็ยังไม่จบแค่นี้ มันพบกับสองสาวที่ยืนรอชายผิวสีอยู่ หญิงสาวทั้งสองก็เกิดอาการแตกตื่นทันทีเลยนะครับ คนที่มีร่างกายปกติก็พยายามวิ่งล่อฆาตกรนั้นไปอีกทาง เพื่อให้เพื่อนของเธอที่นั่งวีลแชร์หนี แต่เธอก็วิ่งไปได้ไม่ไกลและสะดุดล้ม Teardrop มันก็ตามมาเก็บเธอด้วยการเหยียบเข้าที่หัวจนเละ ไปหวันคาที่อีกหนึ่ง จากนั้นมันก็ตามไปล่าสาวที่นั่งวีลแชร์ต่อ เธอพยายามเข็นวีลแชร์ตัวเองจนมาถึงบันไดที่เธอไปต่อไม่ได้ จากนั้น Teardrop ก็ใช้อิโต้ของมันสับที่คอเธอจนหลุด แล้วมันก็ผลักรถเข็นของเธอลงบันได มันยืนมองผลงานตัวเองด้วยความภาคภูมิใจก่อนจะเดินไปหาเหยื่อรายถัดไป ชายชราที่เป็นภารโรงของโรงพยาบาล เขาก็กำลังถูพื้นทำความสะอาด เมื่อเห็นว่ามีคราบสีแดงบนพื้น เขาก็หัวเสียทันทีเลยนะคะเพราะเพิ่งทำความสะอาดไป แต่เมื่อฆาตกรเข้ามา เขาก็ต่อว่า Teardrop ทันที เพราะคิดว่ามันเป็นคนทำพื้นเลอะ ซึ่งชะตากรรมของลุงแกก็ไม่ต่างจากคนอื่นนะครับ ถูกส่งไปหวานอีกหนึ่ง สาวสวยคนหนึ่งกำลังยืดเส้นยืดสายอยู่ เมื่อเธอหันไปที่ประตูกระจกก็พบกับฆาตกรตัวตลกที่มีมีดปังตอขนาดใหญ่ ชุดของมันเต็มไปด้วยเลือดจนเธอตกใจ เธอพยายามวิ่งหนีเข้าไปในห้อง แต่มันก็ใช้มีดดันประตูเข้ามาได้ เธอมองหน้าของ Teardrop และอ้อนวอนขอชีวิต แต่มันก็ไม่สนใจและสับอิโต้เข้าที่ท้องของเธอจนเครื่องในไหลลงมากองกับพื้น หลังจากที่มันลงมือฆ่าทุกคนในโรงพยาบาลเสร็จแล้ว Teardrop มันก็ได้ขับรถออกไปราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น ทิ้งผลงานสุดสยองไว้ให้เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ค้นพบในวันต่อมา เจนนิเฟอร์ที่ตื่นมาตอนเช้าเธอนอนอยู่บนตัวของมาร์คจากนั้นก็ลุกขึ้นไปออกกำลังกายมาร์คที่ตื่นขึ้นก็มองดูเจนนิเฟอร์ที่ออกกำลังกายในชุดชั้นในตัวเดียวจากนั้นเธอก็ได้รับโทรศัพท์แจ้งเหตุฆาตกรรมโหดที่โรงพยาบาลท้องถิ่นเมื่อคืนเจนนิเฟอร์กับมาร์คก็ตรงไปที่เกิดเหตุทันทีซึ่งพวกเขาได้พบกับเจ้าหน้าที่ดันกินเขาบอกรายละเอียดให้ทั้งคู่ทราบสถานที่เกิดเหตุในตอนนี้กลายเป็นพื้นที่ต้องห้ามและถ้าจะมีอะไรที่เขาสามารถบอกทั้งคู่ได้มันก็มีแค่ศพทั้งหมดหายไปอย่างไร้ร่องรอยซึ่งเป็นอะไรที่แปลกเอามากๆอย่างไรก็ตามเจนนิเฟอร์และมาร์คก็ต้องการเข้าข้างในเพื่อหาข้อมูลต่อเธอจึงให้มาร์คติดสินบนเจ้าหน้าที่ดันกินและดูเหมือนว่าเขาจะสนใจเจนนิเฟอร์เป็นพิเศษและอยากจะเดทกับเธอ จากนั้นมาร์คก็เข้าไปสำรวจและถ่ายรูปที่เกิดเหตุซึ่งภายในโรงพยาบาลศพต่างๆก็หายไปอย่างลึกลับตามที่เจ้าหน้าที่ดันกินบอกจริงๆมาร์คก็ถ่ายรูปเก็บไว้ทุกส่วนที่หน้าเคาน์เตอร์เขาก็แอบเก็บกระดาษลงชื่อเอาไว้และเมื่อเข้าไปในห้องครัวมาร์คก็ได้เจอกับหัวของพ่อครัวอยู่ในเตาอบนั่นทำให้เขาแทบอาเจียนเขาจึงรีบปิดเตาอบทันทีมาร์คยังคงถ่ายรูปเก็บข้อมูลเพิ่มเติมเขาพบกับรอยเลือดบนผนังที่ถูกเขียนเป็นรูปหยาดน้ำตาสิ่งนี้เท่านั้นที่ยืนยันได้ว่าฆาตกรคือใคร ในขณะที่มาร์คกำลังถ่ายรูปอย่างตั้งใจเจนนิเฟอร์ก็เดินเข้ามาด้านหลังทำให้เขาตกใจอย่างมากจากนั้นพวกเขาก็สำรวจที่เกิดเหตุกันต่อ ในขณะที่ทั้งสองกำลังออกจากโรงพยาบาลจู่ๆทั้งคู่ก็สังเกตเห็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่งเธอกำลังซ่อนตัวอยู่อย่างหวาดกลัวซึ่งเมื่อทั้งคู่ช่วยเธอออกมาได้เจนนิเฟอร์และมาร์คก็มาต่อว่าเจ้าหน้าที่นะครับว่าพวกเขาทำงานยังไงถึงไม่รอบคอบขนาดนี้เด็กหญิงก็ได้เล่าเรื่องให้ทุกคนฟังซึ่งมันเกี่ยวกับฆาตกรตัวตลกโรคจิตที่ฆ่าชีวิตผู้คนในโรงพยาบาลอย่างบ้าคลั่งเจนนิเฟอร์และมาร์คก็ได้ข้อมูลเพิ่มเติมมาอีกว่ายังมีคนที่หายไปในวันเกิดเหตุมาร์คคิดว่าพวกเขาอาจจะไปค้างที่อื่นก็ได้ ในขณะเดียวกันอีกด้านเหยื่อคู่รักหญิงชายก็ได้ตื่นขึ้นมาแล้วพบว่าตัวเองถูกขังอยู่ในรังลับของฆาตกรโดยฝ่ายหญิงถูกตัดขาออกทั้งสองข้างเธอตื่นขึ้นมาด้วยความหวาดกลัวแต่แฟนหนุ่มที่ถูกมัดอยู่เขาก็พูดปลอบนะคะว่าเดี๋ยวเราก็ออกไปได้ทั้งๆที่ในใจของเขาก็หวาดกลัวไม่ต่างกันทั้งคู่พยายามตั้งสติและหาทางหนีออกจากที่นี่แต่ก็ยังไม่ทันได้ทำอะไรเทียดอบมันก็ได้โผล่เข้ามา มันได้จัดการสังหารฝ่ายหญิงด้วยความโหดเหี้ยมเทียดอบบีบคอและปิดปากของเธอจนสิ้นใจในที่สุดจากนั้นมันก็มาจัดการฝ่ายชายต่อซึ่งมันก็ใช้อิโต้สับเขาอย่างไม่ใยดี ที่บ้านหลังหนึ่งของสองแม่ลูกซาเมนธาและคริสตินคริสตินก็แต่งตัวออกไปเที่ยวข้างนอกนะครับแม่เลยถามว่าเธอจะไปไหนเธอก็บอกว่าจะออกไปดื่มกับเพื่อนสาวซาแมนธาเลยบอกให้เธอระวังความปลอดภัยด้วย ตัดภาพมาที่เทียดอบมันยังมีเหยื่อผู้ชายอีกรายที่ผูกไว้กับเก้าอี้มันใช้เลื่อยสว่านตัดเขาที่ท้องของเขาและเมื่อเขาสิ้นใจ มันก็ใช้มีดอิโต้ของมันสับคอของเขาอีกครั้งคริสตินที่ออกไปเที่ยวบาร์เธอก็พบกับชายคนหนึ่งที่นั่นทั้งสองดื่มด้วยกันและแอบไปต่อกันหลังร้านเมื่อเสร็จกิจคริสตินก็มาจัดการตัวเองในห้องน้ำก่อนกลับบ้านอีกด้านหนึ่งชายขี้เมาที่ออกมาจากบาร์เพื่อหาที่ปลดทุกข์เขาก็เจอกับชายที่เพิ่งต่อกับคริสตินเสร็จแต่เมื่อเขาลองแตะชายคนนั้นปรากฏว่าพี่แกต่อเสร็จก็ไปหวันทันทีเลยนะครับตัดกลับมาที่สองคู่หูเจนนิเฟอร์และมาร์คทั้งคู่ทำการสืบข้อมูลเพิ่มเติมจนกระทั่งเริ่มปะติดปะต่อเรื่องราวได้ มันเป็นเรื่องระหว่างคดีฆาตกรรมของเทียดอปกับการจัดงานละครสัตว์ที่มักจะอยู่ใกล้ๆไหนจะเรื่องเด็กผู้หญิงที่รอดชีวิตน้องเล่าให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องฆาตกรที่แต่งตัวเป็นชุดตัวตลกและเมื่อสืบค้นต่อไปทั้งคู่ก็พบว่าเหยื่อคนแรกของเทียดอปเธอมีชื่อว่าล็อกแซนนาแถมยังมีพื้นเพอยู่ในคณะละครสัตว์เหมือนกันเพราะฉะนั้นข้อมูลเหล่านี้ต้องไม่ใช่เรื่องบังเอิญอย่างแน่นอนที่บ้านของซาเมนธาคริสตินก็มองไปที่ด้านล่างก่อนที่เธอจะเข้าไปในห้องน้ำและหยิบมีดโกนออกมาเธอปลดกระดุมเสื้อพร้อมกับใช้มีดโกนกรีดที่หน้าท้องของตัวเองแต่คริสตินทำหน้าราวกับว่าเธอชอบมันและมันช่วยให้เธอมีความสุขเมื่อเธอกรีดหน้าท้องตัวเองเสร็จจนหนำใจแล้วเธอก็เอามีดโกนเก็บที่เดิมทั้งฝั่งของเจนนิเฟอร์และมาร์คหลังจากพบความเกี่ยวโยงระหว่างฆาตกรกับคณะละครสัตว์ทั้งคู่ก็ตัดสินใจแวะไปที่งานคาร์นิวัลใกล้ๆเพื่อที่จะหาข้อมูลเพิ่มเติมอย่างเช่นการหายตัวไปตั้งแต่ปี 1985 ของเทรซี่เพื่อนสนิทในคณะละครสัตว์ของล็อกแซนนาทั้งสองคนมาที่บาร์ใกล้ๆและเข้าไปถามเจ้าของบาร์พวกเขาจะหาคนท้องถิ่นได้ที่ไหนพร้อมกับบอกว่าต้องการสืบเรื่องของตัวตลกที่เกี่ยวข้องกับคดีฆาตกรรมเจ้าของบาร์จึงบอกให้พวกเขาไปที่สวนสาธารณะและมองหาหมายเลข2ซึ่งพวกเขาก็ได้เจอกับคนแคระที่มีชื่อว่าเดรโกวิลเลตเดรโกที่กำลังดูนิตยสารปลุกใจเสือป่าอยู่พี่แกก็ถูกขัดจังหวะจากเสียงเคาะประตูด้านนอกเดรโก้ไม่ยอมเปิดและตะโกนถามว่าคือใครเจนนิเฟอร์และมาร์ก็บอกว่าพวกเขามีอะไรจะถามหน่อยแต่เดรโก้คิดว่าทั้งสองเป็นตำรวจเลยวิ่งหนีออกด้านหลังเขาวิ่งหนีทั้งคู่ไปยังที่รกร้างเจนนิเฟอร์และมาร์ก็ไล่ตามแต่ก็ไม่ทันเดรโก้จึงหลบหนีทั้งสองไปได้เจนนิเฟอร์และมาร์คที่ยืนหอบอยู่สุดท้ายเดรโก้ก็ยอมออกมาจากที่ซ่อนนะครับทั้งสองเลยบอกความต้องการกับเขาพวกเธอต้องการสืบคดีเดรโก้ก็ตอบตกลงและยอมให้ความร่วมมือโดยก็ขอเวลารวบรวมข้อมูลก่อน1วันและในวันพรุ่งนี้เขาจะบอกทุกอย่างให้ทั้งสองรู้ที่โกดังแห่งหนึ่งชายสองคนที่มาดูที่กับนายหน้าพวกเขาก็เข้าไปสำรวจด้านใน นายหน้าก็บอกว่าขอออกไปโทรศัพท์ข้างนอกทั้งสองก็เข้าไปสำรวจนะครับและพวกเขาก็ต้องการไปดูยังห้องใต้ดินแต่เมื่อเปิดออกพวกเขาก็ได้กลิ่นเหม็นเน่าโชยออกมาทางด้านนายหน้าที่กำลังคุยโทรศัพท์อยู่เขาก็พบกับเทรดอปโดยบังเอิญมันจึงทำการส่งเขาไปหวันด้วยการตัดขาทั้งสองข้างนายหน้าก็ร้องโหยหวนออกมาด้วยความเจ็บปวดทำให้หนึ่งในชายด้านในออกมาดูแต่พี่แกก็ถูกส่งไปหวานอีกคนนะครับเทรดอปมันก็ได้ตัดแขนของเขาออกทั้งสองข้างชายคนสุดท้ายที่ยืนรอเพื่อนอยู่ในขณะที่เขากำลังจุดบุหรี่สูบเทรดอปก็ได้เดินเข้ามาพี่แกมองดูแล้วคิดว่าเทรดอปไม่มีอันตรายแต่ก่อนที่จะทำอะไรตัวตลกมันก็ได้ฟันเขาขาดไปสองท่อนเครื่องในของเขาทะลักออกมากองกับพื้นไปหวานแบบโคตรสยองทางด้านของเดโก้เขาก็รู้สึกกดดันขึ้นมาที่จู่ๆก็จะถูกโยงเข้ากับคดีฆาตกรรมซึ่งการสนทนาระหว่างเดโก้กับเจ้าของบาร์เขารู้สึกกังวลกับพวก FBI แต่เจ้าของบาร์ก็บอกว่าสิ่งที่ต้องกังวลไม่ใช่พวก FBI หรอกเพราะเวลาพวกนั้นมาจะโชว์บัตรให้ดูก่อนแต่สิ่งที่เขาควรกังวลไม่ใช่คนพวกนั้นเดโก้ก็ไม่เห็นด้วยและยังพูดเรื่องการฆาตกรรมที่เกิดขึ้นมันเชื่อมโยงกับตัวตลกในคณะที่มีชื่อว่าเกอร์ดี้แต่เกอร์ดี้ที่พวกเขารู้จักตายไปตั้งแต่เมื่อ 20 ปีก่อนจะว่าไปแล้วมันก็ดูจะเป็นไปไม่ได้เหมือนกันเจ้าของบาร์จึงบอกกับเดโก้ว่าพวกเราไม่รู้จักฆาตกรเทียดอบนั่นเพื่อให้เดโก้ไม่ต้องกังวลมากเกินไป แต่เดรโก้ก็บอกว่าบางทีเขาอาจกลับมา และมันก็ใกล้บ้านของเทรซี่ด้วย เจ้าของบาร์ที่ได้ยินแบบนั้น เขาก็เริ่มมีสีหน้ากังวล เดรโก้ที่อยู่ในรถบ้านของเขา ในขณะที่กำลังจะขึ้นเตียง เขาก็ได้ยินเสียงทุบประตู เมื่อเปิดประตูออก เดรโก้ก็ได้พบกับเทียดรอปที่ยืนอยู่ ฆาตกรมันได้ผลักเขาไปที่เตียง ทั้งสองสู้กันอยู่สักพัก เดรโก้ก็บอกว่าเขายอมแล้ว และเดินไปเปิดลิ้นชัก พร้อมกับหยิบกระดาษแผ่นหนึ่งขึ้นมา เขายื่นกระดาษแผ่นนั้นให้เทียดรอปเมื่อมันได้สิ่งที่ต้องการ เทียดรอปมันก็จากไปแต่โดยดี และฆาตกรตัวตลกตัวนี้ มันก็คือตัวเดียวกันกับตัวตลกเกอร์ดี้ที่เขารู้จักเมื่อ 20 ปีก่อน เดรโก้ก็มานั่งโล่งใจที่สุดท้ายเขาก็รอดมาได้ ในขณะเดียวกัน เจนนิเฟอร์และมาร์กก็ออกตามหารายชื่อ ซึ่งมาจากกระดาษที่มาร์กได้จากโรงพยาบาล แต่เมื่อพวกเขาไปสอบถามตามรายชื่อนั้น ก็ยังไม่เจอบ้านของผู้หญิงที่ชื่อเทรซี่ เจนนิเฟอร์และมาร์กก็ขับรถผ่านบาร์ที่พวกเขามาเมื่อวาน เจ้าของบาร์ก็ตะโกนเรียกนะครับ พร้อมกับบอกทั้งสองว่าเทียดรอปมันได้บุกไปที่บ้านของเดโก้ ทั้งสองเลยรีบไปที่นั่นทันที ซึ่งตอนนี้เดโก้ก็ตัดสินใจจะเล่าทุกอย่างให้ทั้งสองฟัง เขาบอกว่าจริงๆแล้วฆาตกรเทียดรอปมีชื่อว่าลูเทอร์เอ็ดเวิร์ดแบ็กสเตอร์หรือเป็นที่รู้จักกันในวงกว้างว่าตัวตลกเกอร์ดี้ โดยระหว่างที่อยู่ในคณะละครสัตว์ เกอร์ดี้ได้ตกหลุมรักกับเทรซี่ หญิงสาวในคณะอีกคน แต่ทว่าอยู่มาวันหนึ่ง เกอร์ดี้กลับถูกใส่ร้ายโดยล็อกแซน ผู้หญิงในคณะอีกคนที่ไม่ชอบขี้หน้าเขา เธอใส่ร้ายว่าเกอร์ดี้ข่มขืนเทรซี่ ทั้งที่จริงๆแล้วเทรซี่สมยอม เพราะทั้งสองรักกันจริงๆ สิ่งนี้ส่งผลให้เกอร์ดี้ถูกลาฟิโอ แฟนหนุ่มของล็อกแซนนาที่เป็นจอมพลังในคณะทำลายร่างกายจนเขาบาดเจ็บปางตาย ด้วยความแค้นทำให้เกอร์ดี้ตัดสินใจลงมือฆ่าล็อกแซนนาและลาฟิโอ ซึ่งด้วยอาชญากรรมที่เกอร์ดี้ทำลงไป มันส่งผลให้เขาต้องหลบหนี และไม่ได้ติดต่อกับผู้คนในคณะอีกเลย แต่สิ่งที่พีคไปกว่านั้นเทรซี่ได้ตั้งท้องลูกของเกอร์ดี้ จากนั้นเธอก็หนีไปใช้ชีวิตอย่างสันโดษ โดยเปลี่ยนชื่อเป็นซาเมนธาเกรสันแทน จุดนี้ก็จะเป็นการเฉลยให้เราทราบนะครับว่าสองแม่ลูกซาเมนธาและคริสติน พวกเธอคือลูกเมียของฆาตกรเทียดอบหรือเกอร์ดี้นั่นเอง หลังจากเล่าเรื่องทั้งหมดให้ทั้งสองฟังแล้ว เดโก้ก็ได้สารภาพว่าเขาได้มอบที่อยู่ปัจจุบันของเทรซี่หรือซาเมนธาให้เกอร์ดี้ไปแล้ว เพื่อไม่ให้เกอร์ดี้ลงมือฆ่าเขา จากนั้นก็รีบบอกที่อยู่นั้นให้ทั้งสองได้รู้ เผื่อพวกเขาจะไปช่วยสองแม่ลูกได้ทัน เกอร์ดี้เดอะเทียดอบก็ได้มาที่บ้านของซาเมนธามันได้ทำการสังหารเธออย่างไม่ใยดี คริสตินเมื่อได้เห็นแบบนั้น เธอก็กำลังจะวิ่งหนี แต่เธอก็ถูกเกอร์ดี้จับตัวไว้ได้ มันก็พาเธอกลับมาที่รังลับ ซึ่งเกอร์ดี้ก็ได้นำอัลบั้มรูปในอดีตมาให้ลูกดู คริสตินได้เห็นว่าด้านในมีรูปของเธอตั้งแต่ตอนเด็ก เธอก็รู้ทันทีเลยว่าเกอร์ดี้หรือเทียดอบคือพ่อของเธอ แต่แทนที่เจ๊แกจะรู้สึกหวาดกลัวและช็อก คริสตินกลับรู้สึกภูมิใจที่มีพ่อเป็นฆาตกรชื่อกระชอน แถมยังพูดออกมาอีกว่าคำว่าลูกไม้ไม่ไกลต้นมันเป็นเรื่องจริงสินะ เจนนิเฟอร์และมาร์กก็มาตามหาซาแมนธาตามที่อยู่ที่ได้ พวกเขาเคาะประตูทุกห้องจนมาถึงห้องสุดท้าย ประตูมันถูกแง้มเอาไว้ มาร์คจึงดึงแผ่นไม้ออกเพื่อใช้เป็นอาวุธ ทั้งสองก็ได้พบกับร่างและวิญญาณของซาเมนธาที่นอนอยู่บนพื้น พวกเขาจึงถ่ายรูปเก็บเอาไว้ ทางด้านเกอร์ดี้และคริสติน ทั้งสองก็ได้ยินเสียงจากด้านบน เพราะมันมีเด็กวัยรุ่นแอบเข้ามาจัดปาร์ตี้ในโกดัง เกอร์ดี้จึงหยิบมีดปังตอของเขา และโยนค้อนเหล็กให้คริสติน ดูเหมือนว่าเธอจะชอบมันซะด้วย ตัดกลับมาทางฝั่งของเจนนิเฟอร์และมาร์ค หลังจากที่เจนนิเฟอร์โทรแจ้งตำรวจ พวกเขาก็มาอย่างที่เกิดเหตุ เจ้าหน้าที่ก็บอกทั้งสองว่าอย่าเดินไปรอบๆ เพราะตอนนี้ฆาตกรกำลังหลบหนี ซึ่งมันเกี่ยวเนื่องกับอีก 7 คดี เจนนิเฟอร์เลยถามว่า 7 คดีที่ไหน ตำรวจก็บอกว่าที่โกดังท่าเรือวันนี้ตอน 10 โมง เขายังบอกอีกว่าไซเมนธามีลูกสาวคนหนึ่งชื่อคริสติน และตอนนี้เธอก็หายตัวไปด้วย พวกเขาไม่รู้เลยว่าเธอยังมีชีวิตอยู่ไหม ในขณะที่พวกเขาคุยกัน มาร์กก็เผอิญไปเลื่อนเก้าอี้ออกทำให้เขาพบกับใบมีดโกนของคริสติน พวกเขาเลยเก็บไว้เป็นหลักฐาน มาร์กบอกว่าพวกเขาต้องหาตัวลูกสาวของซาเมนธาให้เจอ แต่เจ้าหน้าที่ดันกินก็เหมือนจะไม่อยากทำงานนี้ มันจึงทำให้มาร์กมีปากเสียงกับเขา ทั้งสองก็กลับมาที่พักนะครับ เจนนิเฟอร์ก็ชมมาร์กว่าวันนี้เก่งมากที่กล้าเถียงกับตำรวจ มาร์กเลยบอกว่าเขาไม่อยากรอให้เกิดเหตุการณ์ขึ้นอีก ตอนนี้พวกเขาควรทำยังไงต่อ มาร์กจึงบอกให้เจนนิเฟอร์ไปอาบน้ำและลืมเรื่องนี้ซะ แล้วค่อยวางแผนใหม่ในวันพรุ่งนี้ แต่เจนนิเฟอร์ก็รู้สึกโกรธที่เด็กสาวถูกลักพาตัวไป ตอนนี้ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเธอบ้าง เธอถามมาร์กว่ามีเว็บไซต์ไหนที่เราจะหาข้อมูลเรื่องนี้ได้อีก แต่มาร์กก็บอกกับเจนนิเฟอร์ว่ายังไง FBI ก็ต้องเข้ามาเกี่ยวกับคดีนี้ และพวกเขาก็ควรจะเปลี่ยนเรื่องในการเขียนได้แล้ว เจนนิเฟอร์ก็ถามมาร์กว่าจะยอมแพ้แล้วอย่างนั้นเหรอ มาร์กก็ตอบว่าใช่ เขาบอกว่าเขาอยากเขียนเรื่องเกี่ยวกับมนุษย์กลายพันธุ์บนดวงจันทร์หรืออะไรก็ตามที่ไม่ใช่เรื่องนี้ เขาไม่อยากทนกับเรื่องบ้าๆนี้อีกต่อไป เจนนิเฟอร์ก็บอกว่าเธอเบื่อที่จะเขียนเรื่องแบบเดิมๆแล้ว เธออยากได้อะไรที่เป็นเรื่องจริง มาร์กก็นิ่งและบอกว่าเขาจะไปอาบน้ำ แต่เจนนิเฟอร์ก็รั้งเขาเอาไว้ เธอเสนอให้พวกเขากลับไปหาเดรโก้อีกครั้ง แต่มาร์กก็ไม่เห็นด้วย เพราะห่วงเรื่องความปลอดภัย ซึ่งเดรโก้มีขึ้นแสดงวันนี้ตอนเที่ยงคืนด้วยนะครับ ทางด้านของสองพ่อลูก เกอร์ดี้และคริสตินก็สานสัมพันธ์ด้วยการลงมือฆ่าเด็กวัยรุ่นที่มาจัดปาร์ตี้ บางคนถูกฟันที่หน้า บางคนถูกสับขาดไป2ท่อน คริสตินก็ใช้ตะขอเกี่ยวที่ท้องเด็กคนหนึ่ง จากนั้นเธอก็ดึงเครื่องในของเขาออกมา ดูเหมือนเจ๊เคียจะชอบมากนะครับ เด็กวัยรุ่นหลายคนก็วิ่งหนีเอาชีวิตรอด แต่ก็ถูกเกอร์ตี้ตามล่าและส่งไปหวันกันเป็นคณะ ทุกคนล้วนถูกฆาตกรรมด้วยวิธีน่าสุดสยดสยอง แต่สิ่งหนึ่งที่ชัดเจนเลยคือ ความวิปลาสของสองพ่อลูกคู่นี้ มันมีเหมือนกันไม่มีผิด สมกับเป็นพ่อลูกตามสายเลือดจริงๆ ในขณะที่สองพ่อลูกกำลังสนุกกับการสังหารเหยื่อ เกอร์ดี้ก็สังเกตเห็นเหยื่อคนหนึ่งซ่อนตัวอยู่หลังกล่อง เขาจึงเดินกลับไปและไล่ฟันเด็กสาวคนนั้น เธอก็กรีดร้องออกมาและพยายามวิ่งหนี แต่ก็ถูกดักทางโดยคริสติน จากนั้นสองพ่อลูกก็ช่วยส่งเธอไปหวัน เกอร์ดี้ก็ฟันที่เด็กสาวคนนั้นจนไม่เหลือชิ้นดี ส่วนคริสตินก็ใช้ค้อนของเธอทุบจนร่างแหลก ถึงแม้ว่าร่างนั้นจะแหลกไปชิ้นๆอยู่แล้วก็ตาม เจนนิเฟอร์และมาร์คก็มาดูการแสดงของเดรโก้ที่คณะละครสัตว์ ซึ่งเป็นจังหวะที่มีการแสดงบนเวที พวกเขาจึงหยุดดูการแสดง และเดินไปที่หลังเวทีเพื่อหาเดรโก้ ทั้งสองก็แจ้งข่าวเทรซี่หรือซาเมนธาให้เดรโก้ฟัง พวกเขาบอกว่าเธอเสียชีวิตแล้ว เจนนิเฟอร์บอกว่าเกอร์ดี้เป็นคนสังหารเธอ แต่เดรโก้ก็ไม่เชื่อนะครับ เพราะเกอร์ดี้รักเธอมาก ซึ่งเจนนิเฟอร์ก็ยืนยันว่าซาเมนธาถูกกรีดตั้งแต่ใบหูอีกข้างไปถึงอีกข้าง เดรโก้ก็บอกว่านั่นไม่ใช่วิธีการฆ่าของเกอร์ดี้ มันอาจเป็นฆาตกรคนอื่นก็ได้ พอผมเล่ามาถึงจุดนี้ ผมคิดว่าเพื่อนๆก็น่าจะเดาได้นะครับว่าซาเมนธาตายด้วยฝีมือใคร มาร์คจึงถามต่อว่าแล้วทำไมเขาไม่โทรแจ้งตำรวจ เดรโก้ก็บอกว่าเพื่อความปลอดภัยของตัวเขาเอง มาร์คเลยถามต่อว่าทำไมเดรโก้ถึงยอมช่วยพวกเขา เดรโก้บอกว่าเวลาเปลี่ยน และจิตสำนึกมันก็มีน้ำหนักมากขึ้น เขาก็ชวนให้ทั้งสองไปดื่มกันต่อที่บาร์เพื่อที่จะคุยเรื่องนี้ แต่เจนนิเฟอร์และมาร์คก็ขอปฏิเสธ และบอกว่าเอาไว้โอกาสหน้า หลังจากที่ทั้งสองกลับ เดรโก้ก็โยนหมวกของเขาลงพื้นด้วยความหงุดหงิด ที่เขามีส่วนทำให้ซาเมนธาต้องเสียชีวิต เจนนิเฟอร์ก็ได้รับสายจากน้องสาวที่เป็น FBI และเธอก็ได้รู้ที่อยู่ของโกดังของนักธุรกิจสองคนที่ถูกฆาตกรรม ทั้งสองก็ตัดสินใจจะไปที่นั่น มาร์กก็เตรียมตัวด้วยปืนพกของเขา ระหว่างทางเจนนิเฟอร์ก็โทรหาตำรวจ เพื่อบอกว่าเธอจะไปที่โกดัง แต่เจ้าหน้าที่ก็บอกให้เธอออกห่างจากเรื่องนี้ มาร์คที่ขับรถอยู่ก็สบถออกมาด้วยความหัวเสียนะครับ เพราะพวกเขามาไกลเกินกว่าครึ่งทางแล้ว เจ้าหน้าที่จึงบอกว่าพวกเขาจะไปถึงที่นั่นในอีก 30 นาที ให้พวกเธอรอเขาก่อน เจนนิเฟอร์และมาร์คก็มาถึงโกดังและเข้าไปสำรวจด้านใน ในขณะเดียวกัน เกอร์ดี้ก็กำลังเก็บศพที่เขากับคริสตินเพิ่งสังหาร คริสตินก็มองกองศพและเครื่องในด้วยความชอบใจ เกอร์ดี้ก็โยนหัวเข้าไปรวมกับศพอื่นๆ และมอบของขวัญเป็นมีดโกนให้กับคริสติน เธอหัวเราะชอบใจและบอกกับพ่อว่าอยากฆ่ามากกว่านี้ ตัดภาพมาที่เจนนิเฟอร์และมาร์ค พวกเขาก็เข้ามาด้านในโกดังและกำลังถ่ายภาพเก็บข้อมูล แต่ทั้งสองก็พบกับทางเข้าห้องใต้ดิน มาร์คก็เปิดประตูออก เจนนิเฟอร์จึงบอกให้เขาลงไปก่อน พวกเขาก็ค่อยๆเดินสำรวจด้านล่างอย่างเงียบๆ แต่แล้วพวกเขาก็เจอกับเกอร์ดี้ทำให้ทั้งสองต้องใส่เกียร์หมาหนีแทบไม่ทัน ในขณะที่เกอร์ดี้กำลังจะฟันมาร์ค เจนนิเฟอร์ก็กระโดดขี่หลังเขาทำให้เสียโฟกัส ก่อนที่เกอร์ดี้จะผลักมาร์คล้มลงกับพื้น และไล่ล่าเจนนิเฟอร์แทน มาร์คหยิบปืนของเขาขึ้นมาและยิงออกไปหลายนัด ในขณะเดียวกัน เจ้าหน้าที่สปอลดิงและเจ้าหน้าที่ดันกินก็มาถึงโกดัง ส่วนมาร์คเมื่อลุกขึ้นได้ เขาก็ค่อยๆออกตามหาเจนนิเฟอร์ ตอนนี้เจนนิเฟอร์ก็วิ่งหนีมาสุดทาง เธอก็นั่งลงอย่างหมดหวัง แต่จู่ๆเกอร์ดี้ก็คว้าตัวเธอจากด้านหลังทำให้เจนนิเฟอร์ตกใจและวิ่งหนีอีกรอบ ทางด้านของมาร์คที่กำลังตามหาเจนนิเฟอร์ คริสตินก็แกล้งส่งเสียงขอให้เขาช่วย มาร์คจึงเดินไปตามเสียง เมื่อมาถึงห้องห้องหนึ่ง เขาก็พบกับคริสติน เธอแสร้งถูกมัดอยู่บนเตียง มาร์คก็บอกว่าเขาจะเข้าไปช่วย แต่ในขณะที่เขาหันหลัง เกอร์ดี้ก็เข้ามาพอดี คริสตินก็กระโดดขี่หลังเขานะครับ และตะโกนบอกว่าไม่มีใครทำอะไรพ่อเธอได้ จากนั้นมาร์คก็ถูกเกอร์ดี้ซัดเข้าให้ มาร์คตัวคนเดียวพยายามต่อสู้กับสองพ่อลูกโรคจิต เขาสามารถตุ้ยท้องคริสตินและหนีออกมาได้ แต่เกอร์ดี้ก็คว้ามีดปังตอและวิ่งไล่ แม้จะไม่อยากเชื่อต่อสิ่งที่ได้ยิน แต่เจ้าหน้าที่ดันกินที่อยู่ด้านนอก เขาก็กระจายกำลังค้นหาตัวเกอร์ดี้ทันที คริสตินก็แสร้งทำเป็นเหมือนตัวเองเป็นเหยื่ออีกคนนะครับ เธอร้องไห้ขอให้คนช่วย เจ้าหน้าที่ดันกินและสปอลดิงก็แยกกันหา โชคดีที่เจนนิเฟอร์ออกมาเจอเจ้าหน้าที่สปอลดิงพอดี เธอก็บอกเขาอย่างร้อนรนว่าฆาตกรอยู่ที่นี่ มันคือฆาตกรตัวตลก จากนั้นเจ้าหน้าที่สปอลดิงก็ปลอบเธอ และพาเธอออกมาด้านนอก เขาโทรขอกำลังเสริมให้มาที่โกดัง จากนั้นเขาก็บอกเจนนิเฟอร์ว่าอย่าไปไหน ส่วนตัวเขาจะกลับเข้าไปด้านใน เจ้าหน้าที่ดันกินก็ได้เจอกับคริสตินนะครับ เธอก็โผล่เข้ากอดเขาด้วยความกลัว เธอพูดว่ามีฆาตกรอยู่ที่นี่มันเป็นตัวตลก เจ้าหน้าที่ดันกินก็พยายามปลอบเธอ แต่ก่อนที่เขาจะทันตั้งตัว คริสตินก็เผยท่าแท้ออกมา เธอใช้มีดโกนเชือดคอไก่เจ้าหน้าที่ดันกิน ไปหวานคาที่ เจนนิเฟอร์ที่ออกมาด้านนอก เธอก็รู้สึกกังวลที่ยังไม่มีวี่แววของมาร์ค ตัดมาที่มาร์ค ตอนนี้เขากำลังหลบอยู่ในมุมหนึ่งของโกดัง แต่คริสตินก็โผล่มา เขาจึงใช้แฟลชจากกล้องส่องตาเธอเอาไว้ และอาศัยจังหวะนี้กระแทกหัวคริสตินเข้ากับผนังหลายครั้ง แต่เกอร์ดี้ก็ออกมาไล่ฟันเขาด้วยมีดปังตอ มาร์คหลบมีดได้อย่างหวุดหวิด เข้าหาของใกล้มือมาเป็นโล่ แต่ก็ไม่สามารถต้านความคมของมีดไปได้ มาร์คถูกเกอร์ดี้ซัดจนล้ม แต่เขาก็ใช้แรงฮึดต่อยเกอร์ดี้กลับ คริสตินที่หลบอยู่ เธอก็มองพ่อสู้กับมาร์คด้วยความชอบใจ และเธอก็ช่วยพ่อซ้ำมาร์คในบางจังหวะ จนในที่สุดสองพ่อลูกโรคจิตก็ทำให้มาร์คกองกับพื้นได้สำเร็จ เกอร์ดี้หยิบปืนขึ้นมาและจ่อไปที่คริสติน เธอก็ถามพ่อว่าจะฆ่าเธอเหรอ จากนั้นเสียงปืนก็ดังขึ้น เจนนิเฟอร์ที่อยู่ด้านนอกเธอก็ได้ยินเสียง เธอจึงตัดสินใจเข้าไปในโกดังอีกครั้ง อีกด้านหนึ่ง เจ้าหน้าที่สปอลดิงก็กำลังสำรวจโกดัง เขาพบกับอุปกรณ์ต่างๆที่เกอร์ดี้ใช้สังหารเหยื่อ ตัดภาพมาที่เจนนิเฟอร์ เธอได้ยินเสียงคนร้องขอให้ช่วย ซึ่งมันก็คือเสียงของคริสตินที่แสร้งทำเป็นเหยื่ออีกครั้ง คริสตินร้องขอให้ช่วย เจนนิเฟอร์จึงตะโกนกลับไปว่าเธอกำลังไป และเมื่อเธอเห็นคริสตินถูกมัดอยู่ เธอก็มองไปที่โต๊ะใกล้ๆ เห็นเป็นชายสวมชุดตัวตลกนอนหมอบอยู่กับพื้น เจนนิเฟอร์ร้องออกมาด้วยความตกใจ และบอกว่าจะรีบเข้าไปช่วยคริสติน คริสตินก็ทำท่าสั่นกลัวนะครับ และบอกว่าเขาอยู่ที่นี่ ภาพก็ย้อนไปก่อนหน้านี้ เกอร์ดี้และคริสตินวางแผนเพื่อล่อเหยื่อจริงๆ และศพตัวตลกที่เห็นไม่ใช่เกอร์ดี้ แต่เป็นหมาที่ไปหวานไปที่เรียบร้อย ในขณะที่เจนนิเฟอร์หันหลัง คริสตินก็ลุกขึ้น แต่เธอก็ยังไม่มีโอกาสทำอะไรนะครับ ในขณะที่เจนนิเฟอร์คุยกับคริสตินอยู่ มันก็มีของหล่นลงมาพอดีทำให้เจนนิเฟอร์เห็นว่าเกอร์ดี้กำลังเข้ามา คริสตินก็เผยท่าแท้ของเธอออกมานะครับ เธอก็ลุกขึ้นและหัวเราะออกมาอย่างบ้าคลั่ง พร้อมกับหยิบมีดโกนขึ้นมาและเรียกฆาตกรว่าพ่อ เจนนิเฟอร์ที่เห็นแบบนั้น เธอก็รู้ทันทีว่าความซวยมาถึงแล้ว จากนั้นเธอก็รีบใส่เกียร์หมาหนี เกอร์ดี้กำลังจะตามไปแต่คริสตินก็บอกว่าเธอขอจัดการเจนนิเฟอร์เอง คริสตินวิ่งไล่ล่าเจนนิเฟอร์ด้วยมีดโกนของเธอ เธอกรีดไปตามร่างกายของเจนนิเฟอร์จนเป็นรอยไปทั่ว เจนนิเฟอร์หนีจนมาถึงทางตัน เธอจึงสวนหมัดยัดหน้าคริสตินไปหนึ่งทีจนเลือดกระอัก จากนั้นก็วิ่งหนีอีกครั้ง คริสตินก็ยิ้มออกมาด้วยความชอบใจที่เห็นเลือด และวิ่งไล่ล่าเจนนิเฟอร์ต่อ คราวนี้เธอก็เปลี่ยนจากมีดโกนเป็นค้อนแทนนะครับ ทางด้านเจ้าหน้าที่สปอลดิงเขาก็สำรวจพื้นที่และพบคราบเลือดไว้ยังใหม่ๆอยู่ ในขณะที่เขาไม่ทันระวังตัว เกอร์ดี้ก็โผล่มาด้านหลังพร้อมกับมีดปังตออันใหญ่ เจ้าหน้าที่สปอลดิงหันกลับไปในจังหวะที่เกอร์ดี้ฟันลงมาพอดี แต่โชคดีที่เขาสามารถคว้ามือเกอร์ดี้ไว้ได้ ก่อนจะสวนกลับด้วยหมัดแห่งความยุติธรรม ทั้งสองแลกหมัดกันอยู่สักพัก มีดปังตอของเกอร์ดี้ก็หลุดตกพื้น ส่วนเจ้าหน้าที่สปอลดิงก็ล้มไปอีกฝั่ง เขาพยายามยันตัวลุกขึ้น แต่ก็ช้ากว่าเกอร์ดี้ เกอร์ดี้ได้หยิบมีดปังตอขึ้นมา และสับไปที่คอเจ้าหน้าที่สปอลดิง หัวของเขากลิ้งตกข้างตัว พร้อมกับเลือดที่พุ่งออกมาอย่างกับสายยาง เจ้าหน้าที่ไปหวัน ทางด้านเจนนิเฟอร์เองก็หนีเอาตัวรอดจากการไล่ทุบของคริสติน คริสตินยกค้อนเหล็กและพยายามทุบใส่ตัวเจนนิเฟอร์หลายครั้งแต่ก็พลาด เจนนิเฟอร์พยายามกระเสือกกระสนหนีตายแต่ก็เริ่มอ่อนแรง คริสตินจึงสามารถทุบเธอจนล้มลงได้ จากนั้นคริสตินก็หัวเราะออกมาอย่างบ้าคลั่ง ก่อนจะหวดค้อนลงไปอีกหลายครั้ง เจนนิเฟอร์ร้องออกมาด้วยความเจ็บปวดและพยายามคลานหนี แต่คริสตินก็นั่งทับหลังเธอเอาไว้ ก่อนจะจับหัวของเธอกระแทกพื้นหลายครั้ง ในที่สุดเจนนิเฟอร์ก็นอนแน่นิ่ง คริสตินก็หัวเราะแล้ววิ่งออกไป แต่เจนนิเฟอร์ที่เราคิดว่าไปหวั่นแล้ว เธอกลับเริ่มขยับตัวและหายใจหอบพร้อมกับเลือดที่ไหลออกมา หลังจากที่คริสตินกระทืบเจนนิเฟอร์เสร็จ เธอก็วิ่งกลับมาหาเกอร์ดี้และถามว่าเขาได้อะไรมาบ้าง เกอร์ดี้ยังไม่ทันได้ตอบลูกสาวเลยนะครับ แต่คริสตินกลับเลือกที่จะลั่นกระสุนฆ่าชีวิตผู้เป็นพ่อตัวเอง จากนั้นเธอก็เดินออกไปราวกับว่าตัวเองเป็นเหยื่อจากโศกนาฏกรรมครั้งนี้ อย่างไรก็ตาม สุดท้ายฟ้าก็ยังมีตา เมื่อจู่ๆคริสตินก็ถูกรถคันหนึ่งพุ่งชนและเหยียบซ้ำจนเละ บอกเลยว่าเจ๊แกไปหวานแบบโคตรสะใจ จากนั้นกล้องก็ตัดให้เราเห็นว่าคนขับรถไม่ใช่ใครที่ไหนเลย เธอก็คือเจนนิเฟอร์ที่รอดมาได้ และเธอก็ได้ล้างแค้นอย่างสาสม และ 100 Tears ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับ Teardrop Killer ผมบอกเลยว่าการฆ่าของลุงแกแต่ละอย่างนี่ไม่แพ้ Art the Clown เลยนะครับ แค่เห็นปังตอคู่ใจของพี่แกขนผมก็ลุกไปทั้งตัวแล้วนะ บอกเลยว่าพี่แกสับลงมาทีไม่หัวขาดก็ตัวขาด และเพื่อนๆล่ะครับ พอดูจบแล้วคิดว่า Teardrop หรือ Art the Clown มันโหดกว่ากัน ส่วนตัวผมแล้วผมชอบ Teardrop มากกว่านะ ยังไงเพื่อนๆก็อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับสำหรับใครที่ชอบการสปอยภาษาเพื่อนกับสปอยแบบพูดไม่รู้เรื่อง ก็อย่าลืมกระทืบไลค์และซัดปุ่ม subscribe ผมด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่คอยสนับสนุนสปอยบอยตลอดมานะครับ สวัสดีครับ